ครับปลามองคนครับได้มามานี่ นี่ใส่งามๆเลย หลังนี้กับดักไปใส่หรอ ดีดครับพี่น้องอุ้ยถือคิวครับหนูต้อง สวัสดีครับเพื่อนๆนานาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นเวลาตอนเช้าครับพี่น้อง คืนก็นอนอยู่นี่แหละครับเพื่อน อ่าลงคายไว้ ครับผมก็ไปดักหนูไว้ครับ ก็สิออกไปย่ามหนูครับช่วงเช้า แล้วก็ ทีมงานก็ พยายามมองย่ามคายครับ ครับกำลังก็ลงกู่คายครับจักสิได้ จักตัวดอกนะ พอได้ต้มอยู่ดอกเบิ่งลักษณะ ถึงแน่บ่พี่หลาน ปลาขาวบ่ ฮะ เออพอได้ปลดอยู่ดอก เออถือแน่ตัวละมองตัวนี้นึกว่าแต่สิบ่ถือโอ้ โอ้มีแต่ปลาขาวเลยนะ
ปลดนู่นมาเพื่อได้อีก เออเนี่ยปลาขาวรุ่นนี้ไหม
ปลาขาวมันกำลังมาเลยเนี่ย โอ้ใสงามอยู่ปลาขาว ครับพี่น้องนี่ก็ออกมาหายามหนูครับผม ตรงนี้ก็น้ำลงหลายครับ ขางฟังก็โลกบ่เนี่ยหนูก็ไม่อยู่บ่เนี่ย เนี่ยผมก็ดักไว้หลายหลังอยู่ครับอยู่จุดนี้ ถ้าลุ้นครับพี่น้องว่าสิได้จักแต้มบ่มื้อนี้หนู หุ่นกำลังย่ามคายอยู่ครับ ปลาก็พอได้พอได้กินอยู่ดอกครับมื้อนี้ถือว่าบ่ค่อยหลายปานใด นี่นะครับใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง ครับใส่ไว้ มันมากินกระโพดอยู่ มือโบราณเนาะบัดนี้ ครับหลังหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ไว้เหยื่อกระโพดเช่นเดิมครับผมสัญญาพระพนม หลังนี้กับดักไปใส่หรอ ดีดครับพี่น้องอุ้ยถือคิวครับหนูทองขาว อืม อืม ขาวตัวงามอยู่ครับ อืมหนูผูกไปไสน้อบ่มา ขี่หนู กวนใหญ่อยู่นะ เป็นหนูตรงขาว ครับพี่น้อง นี่ห้อยมันกัดครับ แต่ว่ามันขี่มันเป็นขี่หนูพุกเด้ครับพี่น้องมันบ่แม่นหนูตรงขาว ใส่หนูตรงขาวมากินก่อน อดซ้ำ นี่ครับพี่น้องก็ย่ามาหาหกหลังครับก็ได้แต้มเดียวครับ หนูบ่เข้าครับมื้อนี้ รอยมันแล่นรอยมันกัดก็หลายอยู่ครับแต่ว่ามันบ่เข้าเหยื่อ ใส่ทั้งเหยื่อข้าวโพดทั้งเหยื่อขี้ไก่ครับพี่น้อง ได้แต้มเดียวครับก็เหลืออยู่สามหลังครับผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่อีกสามหลัง พี่ถ้ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่ดอกครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับนี่พี่น้องครับเสาร์นี้ครับผมผมงาน ครับ หนักตึบเลยครับผมปลาซ็อกเกอร์ก็ได้ ปลานิ่นก็ได้ นี่ครับปลาขาวครับโอ้หลายตัวอยู่ครับ มีตัวงามครับมีมองหาเส้น อืมครับ เต็มเลยมีแต่ปลาขาวปลาเข็งครับหลายอย่าง ปลดบวัดบไหวอีกแล้วนี่ อืม ครับปลามองคนครับได้มากมาเนี่ย นี่ใส่กำงามเลย
หลายอยู่ ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
อืม นั่นเหลือแต่ปลาช็อกเกอร์นั่นได้ปลดออกนี่ นี่ก็ปลาช็อกเกอร์โอ้หลายครับ เออมีตัวงามครับปลาขาวปลานิล อืม ครับ ใส่มีแต่ใส่พอดีเลยครับเฮ็ดผสมกับเขาทายได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับนี่ก็ทั้งหว่านแหทั้งลงข่ายทั้งใส่หมอง ทั้งดักหนูครับมื้อนี้ แต่ว่าสิหมานตัวใดก็ เหลืออยู่หว่านแหครับบัดนี้เพื่อหาหว่านแหต่อ กัดดางหว่านแห โอเคครับพี่น้องถ้าลุ้นกันต่อไปครับ ครับพี่น้องว่าสิออกไปหาหว่านแหต่อครับ พอดีรถหัวหน้าใหญ่มีปัญหาแล้วครับผม อ่าปั๊มหัวฉีดน้ำมันบ่ลงครับ ก็ เซ็งๆเลยครับบัดนี้ ได้เวลากลับก่อนครับผมพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ดอกครับผมทั้งหนูทั้งปลา แต่ก็บ่ค่อยหมานปานใด โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่ครับผม สวัสดีครับ